สองหนึ่งเริ่ม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่แอนค่ะ
น้องอุ้มค่ะ
คลิปในวันนี้นะคะ เราก็อยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยจ้ะน้องๆ
คือตัวละครของน้องอุ้มนี่เปลี่ยนไปบ้างนะคะ แต่น้องอุ้มน่ะจะเป็นคนใส่ชุดแบบอันนี้ค่ะทุกคน แล้วมีหมวก Roblox สีขาวๆนะคะ ส่วนพี่แอนจะผมทองนะ แล้วก็ใส่ชุดสีแดงปกติ
สีชมพูจ้ะ
เอาเหรอ เดี๋ยวเราไปเอาของแล้วเราไปเดินทางกันค่ะ เกมนี้เป็นเกมใสๆ จริงๆ ใสมากเลยทุกคน พี่แอนกดเอาเสื้อด้วย กดเอาเสื้อตรงนี้ค่ะ กดเอาเสื้อตรงนี้ นี่ค่ะเอาของสีหนูอยากได้สีดำอะหนูใส่สีดำนะ โอเค ทุกคนออกเดินทางกัน แล้วก็มีที่กลางร่มของเราไม่ได้หยิบไม่ได้เสียตังค์ไป เราไปจนภัยกันเถอะพี่แอน
นี่คือพร้อมแล้วใช่ไหม
เป็นเกมล่าท้านั่นเองนะคะทุกคนใสๆ อันนี้เป็นทางเข้าทางวัดจีนนั่นเองนะคะ มีทางวัฒนธรรมไทยแล้วก็วัฒนธรรมจีนนะคะ ก็คือ
เกมนี้มีหลายประเทศเลยนะมาเล่นเนี่ย
มีทุกมีหลายประเทศนะคะแต่ที่นั่นเนี่ยมีทั้งจีนแล้วก็ไทยด้วย เนี่ยฮะเราไปล่าท้ากันนะ ทางนี้อุ้มกับเพื่อนไม่เคยมานะตอนเล่นกันแต่ว่าทางนี้ก็ไปได้ค่ะ <coughs> แต่ใบ
บรรยากเกมนี้ก็ดูดีอยู่นะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวถ้าเราถึงยอดภูเขา
ฉาก สวยนะ
ถ้าเราถึงยอดภูเขาเมื่อไหร่เราไปถ่ายรูปด้วยกันเนาะพี่แอนเนาะพี่แอนหนูติดหนูติดพี่แอนช่วยหนูด้วยหนูติดพี่แอนหนูติดหนูติดกลับมาก่อน
ดูเหมือนว่าจะกระโดดไม่ได้ด้วยนะ
<coughs> ใช่ค่ะ เกมนี้จะเป็นเกมแบบสมจริงแบบใช้ชีวิตจริงๆเลยอะค่ะ กระโดดก็ได้อยู่มั้ง ถ้าเราจมน้ำมันจะกระโดดได้อยู่ <coughs> น้องอุ้มไม่ค่อยสบายนะคนเสียงจะแหบ <coughs> ตรงไปข้างหน้าเลยค่ะพี่แอนตามมา
เหมือนน้องอุ้มจะตัวเล็กกว่าพี่นิดนึง
ใช่ค่ะ หนูอุตส่าห์ไปย้อมผมทองมาเลยเนี่ย เราเป็นพี่น้องกันไง ไม่ได้ รอด้วยค่ะ คือตอนนี้ยังไม่ข้ามมาค่ะทุกคน
เกมเดินป่า
เป็นเกมที่สวยมาก ถ่ายรูปกันไหม
เดินมาเร็วๆ
ให้มันถึงยอดเขาก่อนไป แล้วเราค่อยไปถ่ายรูปกัน ส่วนใหญ่เกมนี้จะแอบสายเติมให้นะ เฮ้ยข้าวผัด
หืม อันนี้เป็นร้านกับข้าวปะเนี่ย
แต่ตอนนี้เจ๊งไปแล้วอะค่ะทุกคน น้อยอ่ะ
อุตส่าห์ว่าจะมากินข้าวด้วยนะเนี่ย
เจ๊แหม่มไม่อยู่แหม่เจ๊แหม่มไม่อยู่อะอุตส่าห์ว่าจะมากินเจ๊แหม่มไม่อยู่ซะได้
อุ้มนั่งได้ด้วย
หนูขึ้นไปไม่ได้ หนูกดกระโดดไม่ได้ ลงมา เฮ้ยทุกคนเราเจอไก่
จับไก่ได้ไหม
ไม่ได้ ไปกันต่อ อุ้ยบรรยากาศสวยมาก
บรรยากาศดีนะ
อืม คือบรรยากาศมันสว่างไม่มืดไงทุกคนมันไม่น่ากลัว
พอมืดมาเนี่ยเราได้เตรียมไฟฉายมาไหมในกระเป๋าของเราเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวมันจะให้เรามาเองห้าจัดเตรียมไฟฉายเดี๋ยวมันจะโผล่ให้เราเองตอนค่ำตอนนี้เรายังไม่เห็น
พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าพี่เอาไฟฉายมาด้วยหรือเปล่าในกระเป๋าพี่เนี่ย
อุ้มก็ไม่แน่ใจค่ะ อุ้ยอยากถ่ายรูปอะ วิวมันสวย อันนี้จะเป็นบรรยากาศของเมืองไทยนะคะเนี่ย ทุ่งหญ้าทุ่งนา ถ่ายรูปหน่อยจ้า มาก่อน ไม่เป็นไร <coughs> เดี๋ยวแฟน เดี๋ยวก็แนะนำให้แฟนคลับ คนที่ชอบชมวิวชมนกชมม้าขับแบบเดินทางแบบสบายๆนะคะ มาเล่นแบบนี้ได้นะ เขาเรียกว่าภูเขาล่าท้านั่นเองนะคะ
เดินจนในนี่แล้วเนี่ยตะคริวจะกินขาอยู่แล้วเนี่ย
เอออยากนอนพักอะแต่ไม่มีโรงแรมอุ้ยน่ากลัว ยันอุ้มกลัวว่ะ
แค่ใบไม้ปลิวเอง
ไม่ให้อุ้มกลัวข้างหน้าอะที่มันเป็นเสาปักไว้อะ
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
<coughs> อืม มันก็ตกใจเฉยๆอะ อืม แล้วใส่ชุดเหมือนซะด้วย อันนี้จะเป็นเกม เราจะไปทางไหนดีทางหินตรงนี้หรือว่าไปทางนี้ไปทางนี้ก็ได้ ต้นกล้วย
กว่าจะมืดก็สักพักอยู่เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งเช้าๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ กว่าจะมืดสักพักเลย เพราะว่าตอนนั้นที่อุ้มเล่นกับเพื่อน แป๊บเดียวก็มืดแล้วทุกคนทำให้ทางตอนกลางคืนเนี่ยแบบโอ้โหระยะเดินไปมืดมากมองไม่เห็นเลย
เราจะไปทางไหน
ทางนี้สิ มาเร็ว
เราสามารถออกนอกลู่นอกทางได้ไหม
ไม่รู้น่าจะไม่ได้นะคะ
ไปไหนก็ได้หมดอุ้ยพี่ตกน้ำ พี่ว่ายน้ำได้ด้วย
เปลี่ยนขึ้นมาก่อนเดี๋ยวขึ้นมาไม่ได้แย่แน่ กระโดดที่ไหนเนี่ยที่ไหนวะหาพี่ไม่เจอ
เอาขึ้นยังไงอะ ขึ้นยังไง
กระโดดกระโดดกระโดดเห็นไหมมันกระโดดให้รีบไปหันไปฝั่งแล้วก็รีบกระโดดกระโดด แล้วกระโดดกระโดด ติดอยู่ในน้ำเชี่ยแล้ว พี่
ว่ายน้ำไปเดี๋ยวก็สุดทางเองเลย
นี่ทางนั้นทางนั้นขึ้นไปเลยทางนั้นขึ้นง่ายกระโดดขึ้นมากระโดดกระโดดที่กระโดด
กระโดดไม่ได้อะ
มันก็ติดลงมาด้วยอ่ะ
reset ได้ไหม
reset reset มาใช่เกิดใหม่เกิดใหม่ก็ต้องเริ่มใหม่เลยเหรอ
เออใช่
ทำไมอ่ะเฮ้ยมันมันมันเข้าข้ามเราอ่ะพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปเราอุ้มก่อนอีกสักพักมันใกล้ข้ามแล้วเดี๋ยวเราไปรีบเก็บของอะไรไปก่อน มีอ่ะ Where's me
ใส่ชุดขาวแล้วกัน
Where's me สีขาวกับสีดำตัดกัน
ไป
แบบนี้เขาเสียคือกระโดดไม่ได้เลยเสียเปลี่ยนไปกัน
ขึ้นไม่ได้นี่แหละประเด็น
เริ่มใหม่หมดเลยเนอะเฮ้ยเดี๋ยวมันมีทางเดียวเหรอโอเคมีทางเดียว โอเคเราต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ศูนย์นะคะเพราะว่าพี่แอนตกน้ำแล้วออกมาไม่ได้
นี่แหละคือเหตุผลว่าห้ามออกนอกลู่นอกทาง เราต้องเดินตามทางที่เขากำหนดให้เท่านั้น ไม่งั้นเราจะขึ้นมาไม่ได้
ก็คือแถวนี้บริเวณน้ำท่วมป่ะคะทำไมน้ำมันเยอะจังนี่เขาก็บอกตรงประเทศอยู่มันคือประเทศอะไรต่อไปพี่แอนตกน้ำ อืมขึ้นมาได้ตรงนี้ถ้าตกน้ำมันจะขึ้นมาได้อยู่นะคะ เราห้ามออกนอกลู่นอกทางนะพี่
ตรงนี้น่าจะไม่เป็นไร
อันนี้ประเทศอะไรอ่ะ ขาวกับแดงกับพี่ประเทศอะไร ไม่รู้จำไม่ได้ ตรงไปกันต่อ ตอนนี้เพิ่งจะถึงจุดเริ่มต้นนะคะไปกันต่อ หาคนเคี้ยวนิดหน่อยไปกันต่อค่ะ
บรรยากาศค่ำๆ วันนี้อุ้มเอากระเป๋าใบเล็กมาเหรอ
ใช่ค่ะเพราะกระเป๋าใบใหญ่เก็บกับพี่เอนเพราะพี่เอนเป็นคนเก็บของอุ้มมาเก็บพวกสบงเสบียงขนมอะไรมางั้นแหละค่ะแต่ไฟฉายอุ้มไม่เอามา <laughs> ไม่รู้ว่าในเกมจะมีแจกไฟไฟฉายฟรีหรือเปล่าพี่แอนมาทางนี้ค่ะ เว้ยป้าจิ๋มปิดร้านอีกแล้วอ่ะจะกินอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนไปทางไหนกันแน่ ดูทางนี้คือ เอาไปทางนี้ได้ อืม ข้อเสียเกมนี้วิ่งไม่ได้เฮ้ยพี่แอนไปไหน
ลองเดินดู
เดินไปก็ไม่มีอะไรข้างหน้ามันก็จะมีแต่ไอ้น้ำมาระวังตกเด้อ ไปฟังแล้วเจอกันแล้วกันเพราะว่าฝั่งเดียวกันนั่นแหละ อืมเนี่ยโอ้ดำเนินว่าจะโยก พี่แอนไปไหน <laughs> พี่แอนมา
เจอเจอไก่
อุ้ยลองกดซูมตัวละสิครับพี่แอนมันจะดูดีมาก แต่ที่กดซูม
ช้าช้า
ใช่มันจะแบบสมจริงมากให้มันเอ้าเอ็มเพื่อนเองตกน้ำไปแล้วนะดูหน่อยคนที่มาดูเมื่อกี้มันตกน้ำไปแล้ว
เกมนี้ไม่ได้สามารถทำอะไรได้นอกจากเดิน
แล้วก็ดูบรรยากาศ <coughs> แล้วก็ถ่ายรูปคนที่ชอบถ่ายรูปนะอยากได้รูปแบบโอ้ไปทำลงติ๊กตรง TikTok อะไรก็ว่าไปนะมาที่นี่ได้เลยนะทุกคนวิวสวยมาก คือเรามาแค่ครึ่งเดียวมีเกาะอีกตั้งเยอะแยะเนี่ย คุณสามารถโหเปลี่ยนมาเราวิ่งได้อยู่นะเว้ยแต่เราต้องเสียตังค์ห้าสิบ Robux ไม่เสียหรอกแพงเกิน
เกมเดินป่าถึงแม้ว่าตอนปกติเราไม่ได้เดินแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกเหนื่อยเพราะว่าเกมมันช้า
แล้วก็ต้องใช้มือด้วย <laughs> ปวดมือเฮ้ยเราเห็นตอนนี้ใกล้มืดแล้วทุกคนนะ ตอนนี้ใกล้มืดมาก
ไม่รู้เล่นแต่เกมที่แบบว่าเรื่อยๆสบายๆอะ
ใช่ อ้าวเขาเดินกลับ
แล้วก็น่าแล้วก็น่ารำคาญมาก
เดินกลับมาทำไมบ้านเหรอพี่ เขาเดินไปไม่ให้เดินกลับเดี๋ยวช่างเขาเถอะ
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันน่าเบื่อ
เฮ้ยมันมืดแล้ว หรือยัง
หนูเล่นแล้วมันเป็นไงสนุกเหรอหนูเลยพาพี่มาเล่น
คือตอนค่ำมันจะเป็นให้เราล่าท้าผีค่ะแต่ตอนนี้ไม่ค่ำตอนนี้น่าจะห้ามเป็นชีวิตจริงนะตอนนี้น่าจะประมาณบ่ายแล้วค่ะเราจะค่ำ ไม่ใช่ต้องเข้าไปกับ
หนูเล่นกับเพื่อนแล้วมันสนุกเหรอหนูเลยพาพี่มาเล่น
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างนะก็จะทัวร์ถ่ายรูปกับเพื่อนอะไรพวกนี้ แล้วก็มันจะมีผีด้วยตอนค่ำๆนะ แล้วถ้ามีนี้เดี๋ยวค่ำมันก็จะมีผีโผล่มา จะมีจะไม่บอกว่ามีผีอะไรบ้างมันจะมีผีต้นกล้วย เฮีย
ลงมาทำไมเนี่ยพวกเนี้ย
อืม พรุ่งนี้ลงมาทำไมก็ไม่รู้ค่ะคุณ
เราจะปีนขึ้นไปสูงๆเลยนะ
แล้วเราก็จะไปถ่ายรูปวิวแล้วก็จะมีวิวนะคะทุกคนเราเจอโคมไฟ คือทางเขาเขียวขนาดนี้เราไม่ตกลงมาเลยวะ
ตลอดทางมันจะมีโคมไฟ
ใช่แล้วตอนมืดก็จะน่ากลัวมากเลยนะบรรยากาศอะตอนมืดอุ้มเล่นกับเพื่อนอุ้มหลงทางกับเพื่อน กรี๊ดอยู่นั่นแหละไปตายไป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 กรี๊ดอยู่นั่นแหละพอหาเพื่อนเจอแล้วก็มีผีด้วย เห็นแต่คนเดินลงมาเดินลงมาทำไมอะ ก็ช่างเขาเถอะทุกคนคนก็ให้เดินลงมาคนก็
เขาน่าจะเดินจนสุดแล้วไม่มีอะไรหรือเปล่าก็เลยเดินลงมา
หรอ
อันนี้นักเวทหรือเปล่าเนี่ยของเยอะมากเลย
อืม คนอื่นเขาไปจนสุดแล้วเราไม่พอใจเราจะไปถึงสุดขอบฟ้านั้นยังมีชัยใช่ไหม จะไปให้สุดขอบฟ้าอุ้ยอุ้ยเริ่มนะ
อุ้ยสาวๆ
เพราะพวกเขากลับมาอะไรพูดเลย พูดอะไรกันดีมากเพราะพวกเขากลับมาทำไมฉันถึงหมด ทำไมฉันถึงหมดอะไรหมดเลยอุ้ยเอเลี่ยนพี่แอน เอเลี่ยน
เราเดินมาสักพักก็เจอเพื่อนร่วมทาง
นะก็ต้องตามนะ
แต่มันมืดๆแล้ว
ใช่ตอนนี้น่ามันชีวิตจริงน่าจะช่วงบ่ายสามกำลังจะหกโมงกำลังจะสี่โมงนี่ สามโมงกำลังจะสี่โมง ทางขดเคี้ยวมากๆเลยนะทุกคนเราก็ได้เจอเพื่อนร่วมทางที่เราไม่รู้จักกันนะคะแล้วก็เพื่อนร่วมทางอีกคนนึงที่เป็นหนอนตัวเล็กๆแต่เขาเดินกลับไปแล้วไปกันต่อทุกคน บรรยากาศถือว่าสวยมากๆเลยนะ ชมเลย
ก็เป็นป่าธรรมดานะ
เนาะ เราลองไปกันต่ออีกทีนะคะอาจจะมีอะไร ก็หนูว่ามันไปเพราะตอนนี้หนูกับเพื่อนทางเข้ามันจะไม่ใช่ทางนี้แต่มันจะเป็นทางศาลาเลยนะพี่ ก็เข้าก็เข้าถูกแบบนะก็ไม่ได้ผิดแบบนะ
อันนี้เราจะต้องเดินไปถึงไหน
อาจจะต้องไปถึงยอดเขาสุดอาจจะมี มันอาจจะว่าไปอันที่สองแล้วก็ต้องเดิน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  ไปผจญภัยล่าท้าผีอะไรก็ไม่ง่าย
แต่ว่าไม่มีผีเลย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปถึงยอดเขาที่เขาบอกว่าน่ากลัวที่สุดในโลกที่มันจะมีผีตอนนี้เราไม่ถึงยอดเขานะเลย ถ้าเรามัน โอ้พี่แอน ยอดเขาโคตรสูงอะ
อย่าตกนะตกลงไปนี่คือขึ้นมายากเลย
เริ่มใหม่เลยแหละถ้าตกลงไปถ้าตกลงแม่น้ำแล้วขึ้นมาไม่ได้นะพี่แอนแย่เลยนะ อืม ก็จะถึงแล้วค่ะทุกคนก็จะถึงแล้ว
เราเดินขึ้นมาสูงมากๆแล้วนะตอนนี้
สู้ไหม คือถ้าตกไปในชีวิตจริงคือตายแล้ว นะคือตุยแล้วทุยน่าคือน่าจะตุยแล้วนะทุกคนนะ ถ้าตกไปในชีวิตจริงคือตุยแล้วนะตอนเนี้ย อะไร อืมทางดีๆอยู่ทางนี้ใช่ไหมวะ ถ้าเรามีโคมไฟมันน่าจะเริ่มมืดแล้วนะมันน่าจะเริ่มน่ากลัวแล้วนะถ้าเรามีโคมไฟ เดี๋ยวก่อนหนูว่ามันไม่ใช่นะมันแปลก หนูว่ามันก็เป็นแบบล่าท้ามันชื่อแบบล่าท้าใช่ไหมตอนที่เราเข้ามา มันต้องใช่สิ มันเป็นอย่างนี้
เฮ้ยเมืองนี้สวย นี่สวยนะ
สวยมาก แต่ <coughs> สวยแค่ไหนยังมีทางไปต่อนะญี่ปุ่นไหม มันจะมีธงปักบอกประเทศแต่อุ้มไม่เห็นว่า
มีแต่ดอกไม้ไปทางไหนก็มีแต่ดอกไม้
You cannot survive R T four hour Jelly not the boom R T four hour ใช่ไหม You cannot survive โอ้ยโทรศัพท์ โอ้ยตามก่อนช่วยเราด้วย ไปทางนั้นเหรอ อืม แค่เราอุ้มเลยจ้าอุ้มตามมาร้าน You cannot survive I for hour ทางนี้สิเขาไปกันเนี่ย ทางนี้ใช่ไหม
อืมทางนั้นแหละ ชนต้นไม้
เราจะมาทางนี้นะคะทางที่คนเขาไม่ไปกันค่ะ ทางนั้น
เฮ้ยเหมือนเราเดินอ้อมเหมือนเป็นเขาวงกตแล้วอะ
พี่แอนพี่แอนกลับมาก่อน เออว่ะแล้วกลับมาทำไมอ่ะ มันต้องไปโรงงานหรือเปล่าที่พี่แอนพาอุ้มไปตอนแรกอ่ะ
ไม่มาฝั่งนี้แหละ
ดูชุบวนกลับเดี๋ยวแบบให้เราอุ้มตามไป อืมอืม อืมอืม นั่นนั่นให้เราให้เรา อืม อืม
ไกลไหม
อืม
ไกลมากเลยอุ้ยไหวอ่ะ
นี่ นี่ใส่หมวกรูป Roblox เนี่ย
มา โอ้โห ตกน้ำ
ไอ้บอกพี่แอนเดินกลับหนูว่าไปทางนั้นดีกว่าที่พี่แอนไปตรงนั้น
นี่ไง
ตามมา ตามมา อุ้ยเรนโบว์ไฟ จะไปถึงสู่ท้องฟ้าอย่างนี้ ไม่กล้าบอย นี่ไงเขาก็มีทางไปอยู่ อะไรอ่ะทำไมมันแต่ที่เดิมอ่ะพี่แอน
มาดิเดินมา
หนูซูมแล้วเป็น เกมที่อะไรเนี่ย เป็นที่เสียง ตามมาตรงนี้มันเป็นทางดินเดินตามไปเลย
อืม ต้องเดินออกมาทางทุ่งหญ้าแล้วล่ะ ไม่มีอะไร
ก็ยัง หนูว่าหนูเข้าผิดแมปหรอ พี่แอนหนูเข้าผิดแมปปะเนี่ย
อืม ทำไม
หนูว่ามันแปลกนะ เพราะมันไม่ใช่แบบนี้ ไปก็ไม่มีอะไรไปสุดก็ได้แค่ท่าน้ำ
อุ้ยสวยมาก
หนูเข้าผิดแมปชัวร์ตอนนี้
อ้าว โอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะพี่แอนกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
กดแชร์กด subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจพี่แอนกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะ
บ๊ายบายจุ๊บ
วันนี้เราก็ไปแบบสำรวจ
อืม
ธรรมชาติแล้วกันนะคะ